ข่าวรั่วคั่วร้อนงวดนี้มาพาแฟนบอลย้อนหลังไปชมภาพบรรยากาศงานฟุตบอลแมตช์แห่งศักดิ์ศรีสามแชมป์ประเทศไทย Buriram United และศักดิ์ศรีแชมป์เจ League จากญี่ปุ่นปี สองพันสิบ Nagoya Grampus Eight งานนี้เตะกันไปเมื่อวันเสาร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ณ สนามศุภชลาศัยแถวสามย่านนี่เองจ้านอกจากฟุตบอลแล้วยังมีกิจกรรมสนุกๆและการแจกของมอบความสุขให้แฟนบอลที่มาชมในสนามอย่างไม่อั้น และขาดไม่ได้คือเหล่าเซเลบวงการกีฬาที่ขอบัตรกันมาดูอย่างคับคั่งเดี๋ยวข่าวรั่วจะพาไปดูว่ามีใครมาบ้างตามมันเลยนี่เลยคนแรกเดินมาปุ๊บก็เจอปั๊บพี่บัวขาวอยากถามพี่บัวขาวว่าคิดยังไงกับที่ชาวบ้านเขาชอบพูดกันว่าบอลไทยจะไปมวยโลกคะพี่
ก็จริงๆแล้วมันก็เป็นสไตล์คนไทยนะเวลา ปะทะกันหรือว่าเล่นกีฬาอะไรต่างๆโชว์อาวุธนิดนึงอะไรเงี้ยก็อยากจะให้กำลังใจทีมทุกคนที่ที่ทำหน้าที่นะครับอยากจะเป็นตัวแทนให้ให้เก่งๆเป็นตัวแทนของประเทศไทยต่อไปนะครับวันนี้ก็ให้ทุกคนสู้ๆครับผม
อ้าวช็อตเด็ดกีฬาแชมป์ก็มาดู Toyota พรีเมียร์คัพคราวนี้ด้วยไปคุยกับเขาหน่อยดีกว่าว่าคราวนี้จะปล่อยช็อตเด็ดอะไรใส่ข่าวรั่วบ้างหรือเปล่า
ผมเป็นคนไทยนะครับแต่ชอบขับรถญี่ปุ่นแล้วผมก็คิดว่าทีมจากญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเป็นทีมเหมือนรถยนต์คือเป็นทีมที่มีมาตรฐานที่ดีไม่ว่าผลจะเป็นยังไงผมก็เชื่อว่าวงการกีฬาไทยเนี่ย จะได้ประโยชน์จากตรงนี้แน่นอนขอบคุณ Toyota นะครับซึ่งนอกจากจะเป็นรถที่ดีแล้วก็ยังจัดการแข่งขันที่ดีๆด้วยแล้วก็ผมเนี่ยมาทุกปีแล้วก็หวังว่าจะยิ่งใหญ่ขึ้นนะฮะจะแจกแคมรี่สักสิบคันในปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
และงาน Toyota Premier Cup คราวนี้มีคนจากหลายๆแขนงมาร่วมทำงานและพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ของวงการฟุตบอลไทยลองไปฟังว่าพวกเขารู้สึกอย่างไรกันบ้างในวันนี้
ก็ดีใจนะครับที่เมืองไทยเรานะครับมีฟุตบอลดีๆได้ชมกันนะครับเรามาดูกันแล้วกันนะครับวันนี้สนุกสุดๆนะอยากให้พวกเราได้ชมกันวันนี้ครับ
มันเป็นความภาคภูมิใจมากครับที่ได้ร่วมงานนี้นะครับได้ดูนักฟุตบอลทั้งไทยและญี่ปุ่นเนี่ยได้เล่นแข่งกันอย่างสุดความสามารถครับผมเป็นความภาคภูมิใจมากครับผม
แหม และก็ที่ขาดไม่ได้เลยเป็นสาระที่สำคัญที่สุดที่เรารู้ว่าคุณรอคอยช่วงนี้ของข่าวรั่วคั่วร้อนยิ่งกว่าการดูบอลก็คือการไปรู้จักหน้าค่าตาและชื่อเสียงเรียงนามของเรากองทัพน้องๆพริตตี้ที่งวดนี้ขอบอกว่าน่ารักจุงเบย
สวัสดีค่ะชื่อก้อยนะคะ
ชื่อใบเตยนะคะแล้ว
ชื่อออมค่ะ
ชื่อมิวค่ะชื่อแนนค่ะชื่อบูมค่ะ
ชื่อฝนค่ะ
ลูกเกดค่ะพูดไม่ค่อยถนัดปวดฟันค่ะเพิ่งไปถอนฟันมา
ชื่อน้องบุ๊คค่ะ
ชื่อพิมพ์นะคะ
สู้
เอาละจ้ะพาไปดูกิจกรรมกันแล้วพาไปดูสาวกันแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาภาพ Highlights ความมันของเกมในครึ่งแรกกันแล้วนะโอเค kick off now
เกมฟุตบอลสุดมันอันยาวนานสู่ตำนานบทใหม่ยิ่งเร้าใจ สุดยอดแห่ง ความยิ่งใหญ่บอลถ้วยเมืองไทยที่ผู้คนไทยทางความมันมีให้เต็มร้อยความเร้าใจท่วมทนล้นสนามแฟนฟุตบอลต่างรอคอยติดตามใครจะเป็นเจ้าสนามครองถ้วยแห่งศักดิ์ศรี มาพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ รวมแรงใจไทยเป็นหนึ่ง
หลังจากจบการแข่งขันครึ่งแรกไปแล้วโชคดีจริงๆข่าวรั่วของเราได้เดินไปกระทบไหล่พี่ปราดแห่ง เอส เอ็ม เอ็ม และนายแตงโมจากไทยพรีเมียร์ League ไปฟังกูรูฟุตบอลเขาให้ความเห็นของเกมในครึ่งแรกและทำนายผลบอลในครึ่งหลังกันได้เลย
สนุกสนานมากนะครับ แต่น่าเสียดายว่าทางบุรีรัมย์ไปพลาดนิดเดียวนะครับ ในจังหวะนั้นทำให้โดนนาโกย่านำไปก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์ในครึ่งหลังดูแล้วว่ายังมีโอกาสที่จะตีเสมอ ต้องบอกว่าความสามารถทั้งสองทีมในระดับเจ League กับไทย League นะครับของเขาอาจจะเหนือกว่าเล็กน้อยแต่ว่าเราสู้นะครับ
ก็จริงๆแล้ววันนี้นี่ไม่ได้มาเป็นเพื่อนคุณพ่ออย่างเดียวนะฮะก็คือมาสังเกตเกมด้วยนะฮะว่าจริงๆแล้วเป็นยังไงเพราะว่าส่วนตัวแล้วก็ทำไทยพรีเมียร์ League อยู่แล้วนะฮะดูแล้วเนี่ยในช่วงครึ่งแรกโดนนำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะฮะแต่ว่าเกมโดยรวมเนี่ยก็เป็นฝ่ายครองเกมได้เยอะนะฮะแต่ว่ามีโอกาสทำได้หลายครั้งแต่ว่าอาจจะยังเร็วไม่พอนะฮะแล้วก็อาจจะยังช้าอยู่นะครับต้องการความเร็วของเกมนิดนึงแต่ว่าครึ่งหลังคิดว่าน่าจะกลับมาตีเสมอได้เผลอๆอาจจะมีถึงชนะก็ได้ครับ
頑張ってください。
名古屋勝ちます。
名古屋グランパス win.
名古屋グランパス。
เอาละค่ะหลังจากฟังความเห็นทุกอย่างเรียบร้อยแล้วไปชม Highlights ของเกมในครึ่งสองแล้วดูว่า Buriram United จะสามารถตีเสมอได้หรือเปล่า
เกมฟุตบอลสุดมันอันยาวนานสู่ตำนานบทใหม่ยิ่งเร้าใจ สุดยอดแห่งความยิ่งใหญ่บอลถ้วยเมืองไทยที่ผู้คนไทยทางความมันมีให้เต็มร้อยความเร้าใจท่วมทนล้นสนามแฟนฟุตบอลต่างรอคอยติดตามใครจะเป็นเจ้าสนามครองถ้วยแห่งศักดิ์ศรี มาพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ รวมแรงใจไทยเป็นหนึ่ง ที่ทุกคนได้เข้าถึงที่ทุกทีมได้แข่งขัน วัน
และน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งที่ในวันนี้ทีมของเมืองไทย Buriram United พ่าย Nagoya Grampus Eight ไปด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ งานนี้เล่นเอาน้องๆพริตตี้ทำใจไม่ได้ร้องไห้กระจองงอแงกันเป็นแถวเลยจ้า และก็จบลงไปแล้วอย่างยิ่งใหญ่เช่นทุกปีกับ Toyota Premier Cup ในคราวนี้ แมตช์หน้าติดตามชม Toyota League Cup และ Toyota Thai Premier League ได้ที่นี่นะจ๊ะ และข่าวรั่วคั่วร้อนคราวนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน วันนี้หมดเวลาแล้วเพราะว่าตอนนี้นัดน้องๆพริตตี้เอาไว้ที่ตลาดสามย่านไปก่อนละบ๊ายบาย
คือรางวัลแห่งเกียรติและศักดิ์ศรี รวมผู้คนก้าวไปสู่สามัคคีกระชับมิตรไมตรีรวมสร้างสรรค์สังคม